อ๋อคุณอ๋อจิรภารัตนะครับมีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้รุนแรงแค่ไหนยังไงฮะก็ตื่นขึ้นมาก็จะมีเสมหะค่ะเสมหะ <ừ m. S 2> แล้วก็คัดจมูกก็จะหายดังหายใจฟึดฟดคล้ายๆแมวอะค่ะตื่นจะเป็นตอนเช้าตอนเช้าแล้วก็ปกติชอบชอบทานของเย็นด้วยค่ะพอทานปุ๊บก็จะมีเสมหะแล้วก็จะแสบคอ แสดงว่าแพ้อากาศเย็นหรือเปล่าฮะด้วยค่ะแพ้อากาศเย็นนะฮะมีเสมหะแล้วทํายังไงฮะเป็นเป็นอยู่นานแค่ไหนก็เกือบสิบปีอะค่ะคืะอ,ค,อคือหลังๆสังเกตเอ๊ะทำไมเป็นเดี๋ยวาสามวันดีสี่วันไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเวลาเจออากาศเย็นทานของเย็นอยู่ในที่เย็นก็จะเป็นเลยใช่ค่ะก็แสบคออ่าฮะแล้ว,ลวมีน้ำมูกมีน้ำมูกมีน้ำมูกจามม,มีน้ำมูก แล้วข้าหนักเขาก็ไม่สบายเลยค่ะก็จะมีเหมือนเป็นเป็นหวัดเลยใช่ขั้นเนื้อขั้นตัวเลยค่ะมีไข้ด้วยใช่เห็นบอกว่ามีอีการอ,กอีกอีกอาการหนึ่งก็คือเป็นไข้ทับฤดูใช่ค่ะหมายถึง่ว่าเป็นบ่อยเหรอฮะเป็นทุกเดือนค่ะที่ระยะสี่สี่ห้าปีมาน,นี้ยค่ะเคยไปหาหมอไหมครับตรวจดูไม่ว่าร่างกายเราทําไมอ่อนแออย่างนั้นอคุณหมอบอกว่าเป็นภูมิแพ้ค่ะภูมิแพ้ใช่แพ้อะไร แพ้อากาศแพ้สิ่งพวกคือ<ช>ปกติเนี่ยถ,ถ้าไปหาคุณหมอคุณหมอจะตรวจใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ,รบว่าเอ้คุณแพ้อะไรสารอะไรที่เป็นตัวกระตุน้นทําให้คุณมีอาการแพ้มีไปเช็คไหมฮะเคยเคยเช็คถึงขนาดที่ขึ้น,ข,นขึ้นบันไดอาหาแล้วใจเอ๊ะทำไมใจเราสั่นตอนแรกนึกว่าเป็นเป็นโรคหัวใจก็ตรวจเช็คหัวใจอะไรก็ปกติคุณหมอก็เลยว่าอากาศเปลี่ยนถ้าถ้าแบบช่วงอากาศเปลี่ยนหรือเจอกลิ่นเจอควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เราเป็นใช่คือถ้าหลีกเลี่ยงซะก็น้อยลงอะค่ะก็น้อยลงแต่ว่าในชีวิตประจําวันเราอยู่ห้องแอร์ใช่ค่ะนอนก็บางทีก็นอนห้องแอร์ใช่ค่ะทำงานในรถก็ต้องเป็นห้องปรับอากาศจะเลี่ยงยังไงฮะก็ก็คือก็ต้องทานยาค่ะใช้วิธีทานยาใช่ค่ะทานมากี่ปีแล้วคันก็ทุกครั้งที่เป็นนะคะก็คือปกติก่อนที่จะทานอาหารเสริมตัวนี้ค่ะก็เกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ เป็นเป็นตลอดแล้วแล้วไอ้เจ้าไข้ทับระดูแก้ยังไงฮะก็ทานยาเหมือนกันค่ะก่ต้องทานยาต้องใช้วิธีทานยาเสร็จแล้ววันหนึ่งมีใครมาบอกครับว่ามันสามารถที่จะช่วยได้บิมสามารถช่วยได้เดิมนี่คุณคุณหลงแนะนําแล้ก็ก็ยังก็ยังไม่ไม่ทานนะคะจนทั้งให้พี่สาวให้พี่สาวทานพี่สาวเป็นอะไรครับพี่สาวเขาเจอก้อนเนื้อระหว่างตับกระปอดอะคะเขาระหว่างอะไรนะค ระหว่างตับกระปอดระหว่างตับกระปอดอ๋อมันอยู่มันอยู่ระหว่างตับกับปอดใช่ใช่ค่ะอ่าฮะก็คือเหมือนเป็นเนื้อลายค่ะแต่ว่าระยะระยะแรกระยะเ <okay. S 1> ริ่มต้นพี่สาวก็ตัดพอตัดทิ้งก็เลยแนะนําตัวเองก็คือไปแนะนํให้พี่สาวทานก่อนอืม แต่เองยังไม่ยังไม่นำมาหาเก็คืออ๋อแสดงว่ามือศึกษาผลิตภัณฑ์บิมเพราะว่าพี่สาวตัวเองเป็นเนื้อร้ายใช่ค่ะเสร็จแล้วยังไงฮะพี่สาวบอกดีขึ้นนะอะไรเงี้ยทีนี้ไม่ได้แล้วตัวเองก็แบบพี่สาวทานอาการขนาดนี้เขายังเขายังดีขึ้นเราก็เลยเราก็เลยลองเริ่มลองดูบ้างใช่ค่ะแสดงว่ารู้อยู่แล้วว่าบิมเนี่ยช่วยเรื่องของภูมิแพ้ได้ใช่ค่ะแต่คือแอนตี้ค่ะยังยังดีกว่าอะไรเงี้ย ทำไมฮะตอนแรกทาไมถึงไม่เชื่ออาจารย์พิเชษไม่น่าเชื่อถือตรงไหนฮะคือเดิมเนี่ยทำงานบริษัทยามาก่อนนะคะ,ะเลยเป็นค่อนข้างรู้เยอะอรู้มากก็คือยังไม่กลา้าใช่ค่ะยังไม่กล้าทดลอง<ภ>เอาไปให้พี่สาวทดลองซะค่ะ<ภ>เป็นหนูทดลองไปก่อนอเออเสร็จแล้วอะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้เชื่อว่าเอาละบิมเราใช้ใช้ได้ผลแน่ๆก็เข้าไปดูคลิปอะค่ะของมิสเตอร์หวองที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย พดูเอ๊ะทำไมแบบแล้วก็ทึ่งอะค่ะก็เลยศึกษามาเรื่อยๆก็เลยศึกษามาเรื่อยใช่ค่ะลองค้นหาเพิ่มเติมค่ะได้คุยกับอาจารย์ก่อนที่จะรับประทานไหมฮะไม่ได้คุยอะค่ะไม่ได้คุยเลยจริงๆแล้วอาจารย์ครับช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทําไมบิมถึงสามารถช่วยได้เอาในกรณีพี่สาวก่อนครับคือจริงๆ ความหลากหลายของอาการที่บิมช่วยอยู่เนี่ยมันสร้างความไม่น่าเชื่อถือสําหรับผลิตภัณฑ์นะครับเหมือนดาบส<ต>องคมนะใช่ครับแต่ถ้า,าเราสามารถอธิบายได้ว่าความหลากหลายของประสิทธิภาพนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไรในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งแน่ละมรัยการทําตรงนั้นมันต้องมีข้อพิสูจนะ์แล้วถ้าเราพิสูจน์ได้เราอธิบายได้ความน่าเชื่อถือมันจะกลับมาอีกที นะครับแต่ก็ยังเต็มเต็มไปด้วยความยากลําบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมียาอะไรที่ไหนทำครอบจักรวาลได้มากมายขนาดนั้นจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่เรากังวลตั้งแต่ต้นแล้วก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันในช่วงที่เราทําผลิตภัณฑ์ออกมาสําหรับรักษาข้อเข่านะครับทําไมคนเป็นโรคกระเพาะก็หายทำไมคนเป็นหวัดก็หายไปด้วยจนกระทั่งเราขันกลับมาสู่สามัญมันอาจจะง่ายมากก็ได้ แคปซูลที่เราทำเนี่ยมันแค่ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลครับดังที่ธรรมชาติเขาสร้างมาให้กับเรามาตั้งแต่ต้นทีนี้เราเป็นอะไรไปมันก็เกิดขึ้นจากมันมีอะไรทําให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุลนะครับแล้วภูมิคุ้มกันที่สมดุลนั้นอ่ะมันมีประสิทธิภาพสูงมากนะฮะในการดูแลร,ร่างกายประสิทธิภาพสูงก็เพราะเม็ดเลือดขาว คือตัวที่ทําหน้าที่ปรับระดับดภูมิคุ้มกันครับ,รบแล้วไม่เลือดขาวมีจํานวนมากทีเดียว2 0 0 0 0ล้านถึง55,000ืล้านเม,ม็ดนะครับแล้วก็ทําหน้าที่ตรงนั้นตลอดเวลาหลายคนพอพูดถึงว่าโอ้มีไม่เลือดขาวเยอะแล้วก็แสดงว่าไม่เลือดขาวมีกําลังมากก็ชนะอะไรทุกอย่างงั้นใช่ไหมจริงจริงมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับพอไม่ไล้ดขาวเราปรับระดับดภูมิคุ้มกันมันก็มีกลไกการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ไม่ใช่ว่าเม็ดเลือดขาวทุกเม็ดทําหน้าที่แบบนั้นเพราะในเม็ดเลือดขาวที่กองทัพที่ยิ่งใหญ่2 0 0 0มื่นล้านมห้าหมื่นล้านพันล้านเม็ดเนี่ยมันก็แบ่งเป็นเม็ดเลือดขาวแต่ละชนิดแต่ละชนิดนะครับทีนี้เม็ดเลือดขาวที่เราทําให้เราเข้าใจกลไกในการทํางานแล้วก็ปรับระดับคุณภาพชีวิตของเราให้กลับสู่ภาวะปกติได้แล้วทําให้เราคุยกับเม็ดเลือดขาวได้มีเม็ดเลือดขาวอยู่สี่ตัวครับทีเฮลป์หนึ่ง ทีเฮลเปอร์สองทีเฮลเปอร์สิบเจ็ดแล้วก็ทีเรกูเอเตอร์เม็มดเลือดขาวสี่ตัวเนี้ยมันไม่มีหน้าที่โดยตรงไปจัดการกับอาการผิดปกติในร่างกายหรอกรนะฮะโดยเฉพาะยิ่งกรณีที่มีการแพ้ภูมิตัวเองหรือการติดเชื้อ,อนะฮะแต่มันจะไปกระตุน้นเม็ดเลือดขาวอีกตัวหนึ่งให้ทําหน้าที่นะครับะะอย่างเช่นกรณีที่เป็นหวัดบ่อยๆนะครับหรือแสบแสบคอเจ็บคอ,อเนี่ย,ยผมผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจากการติดเชื้อ นะครับถ้าหากว่าเรากินแคปซูลของเราแล้วบอกว่าโอเคมันมีความเพิ่มขึ้นอย่างที่เราเห็นในกราฟเนี่ยนะครับ,รบมีเพิ่มขึ้น TS1 TS17 ซึ่งเรารู้ว่า2ตัวนี้มันทําให้เกิดภูมิต้านทานขึ้นมาเ,เราก็บอกว่าเม็ดเลือดขาว TS1 TS17 มันไปฆ่าเชื้อจริงๆเราไม่ใช่เม็ดเลือดขาว TS1 และ TS17 มันทําหน้าที่เป็นเพียงตัวไปกระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตไปจัดการกับเชื้อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายนะครับ คือเป็นวิธีการธรรมชาติไปใช้กลไกธรรมชาติให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้คือคือจากการที่เราเพิ่มความสามารถในของร่างกายในการปกป้องจากการทําลายของสิ่งแปลกปลอมเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกนะครับเชื้อราแบคทีเรียไวรัสและ,ะมะเร็งมเร็ง <aren> พวกนี้เมื่อเราสามารถป้องกันได้อย่างนี้ไวรัส เป็นสิ่งที่เราเจอเจอมีการเปลี่ยนฤดูมันก็จะเจอไวรัสตัวใหม่ใสหน้ากากมาใหม่จําไม่ได้แล้วไม่หวามันจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่ต้องไปปรับยาเปลี่ยนไปตามจำนวนเชื้อไวรัสที่มันเข้ามาเราก็เพียงแต่สร้างเม็ดเลือดขาว T S 1 T S 1 7ให้มันเยอะคเพื่อจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวพชฒาาให้มันทาหน้าที่ตลอดเวลาที่มีสิ่งแปกปอมเข้ามาก็แค่นั้นเองก็คือร่างกายเราแข็งแรงที่สุดใช่ครับ ท,ทีนี้ทีนี้คุณต้นถ้าบอกแข็งแรงที่สุดแข็งแรงยังไงจริงๆแล้วก็คือภูมิคุ้มกันของเราดีที่สุดครับสมดุลที่สุดนะครับนะครับร่างกายก็จะไม่เจ็บป่วยนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมอครับ